ใหม่ล่าสุดกับพัดลมระบายความร้อนมือถือ EAKER GM เจ็ดร้อย FrostX AI Cooler สาม ฟังก์ชันที่ต้องรู้ก่อนซื้อ รุ่นนี้มีโหมด เอ ไอ ในการปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติ อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศา และจะมีโหมด แอล หนึ่ง ที่สามารถทำอุณหภูมิได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง องศา และโหมดที่เย็นที่สุดคือโหมด แอล สอง สามารถทำอุณหภูมิได้ลบเก้าองศา โดยถ้าเพื่อนๆเปิดโหมด แอล สอง จะมีน้ำแข็งเกาะอยู่ที่ตัวพัดลมแบบนี้ วิธีการใช้งานพัดลมนั้นแสนง่ายดายแค่เสียบสายแล้วกดปุ่มเปิด และกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อสลับเป็นโหมด แอล หนึ่ง และกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อสลับเป็นโหมด แอล สอง ถ้าส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้เป็นโหมด เอ ไอ ก็พอนะครับ แอล สอง มันเย็นจัดเกินไป และถ้าเพื่อนๆกดค้างที่ตัวปุ่ม จะเป็นการปิดไฟ อาร์ จี บี แบบนี้ โดยการดีไซน์ของพัดลมรุ่นนี้จะเป็นแบบเกมมิ่ง จะมีไฟ อาร์ จี บี สวยๆวิ่งๆแบบนี้ และมีหน้าจอบอกอุณหภูมิ โดยหน้าจอบอกอุณหภูมิ แอล อี ดี รุ่นนี้จะต้องลบไปอีก ห้า องศา จะได้อุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิจริงนะครับ โดยอุปกรณ์ในกล่องจะมีพัดลมมาให้ หนึ่ง ชุด สาย ยู เอส บี Type C ความยาว หนึ่ง เมตร หนึ่ง เส้น ขาหนีบพัดลม แผ่นเหล็กและกาวสองหน้ามาให้ หนึ่ง ชุด สามารถใช้งานพัดลมรุ่นนี้กับมือถือที่รองรับ MagSafe แต่ถ้ามือถือเพื่อนๆไม่ได้รองรับ MagSafe ก็สามารถใช้ขาหนีบแบบนี้ได้นะครับ และแผ่นเหล็กและกาวสองหน้าที่เขาแถมมาให้ ก็สามารถใช้งานได้กับมือถือและแท็บเล็ตแบบนี้ และที่ผมชอบที่สุดสำหรับพัดลมรุ่นนี้ คือการทำงานของเขาเสียงเงียบมากๆ สวยครบจบเย็นจัดในตัวเดียว อยากได้แล้วใช่ไหมล่ะ พิกัดที่ตะกร้าซ้ายมือ